จิตทิ้งใจนะครับจิตทิ้งใจ จิตทิ้งใจเพราะใจนี่เป็นความกังวล นะครับเป็นความกังวลเป็นสิ่งที่ วางใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้นะครับมั่นใจไม่ได้ เพราะว่าธรรมชาติของใจนั้นเปลี่ยนแปลงตลอด เพราะว่าใจเกิดดับหลายดวงเหลือเกินนะครับ ก็เลยต้องทิ้งใจ เหมือนทิ้งเมียที่จู้จี้ขี้บ่นเรื่องมากชอบหึงหวงอิจฉาริษยา ชอบก่อเรื่องก่อราวนะครับชอบก่อปัญหา ชอบก่ออุปสรรคนะครับทำให้ เสียอารมณ์ นะครับทำให้เสียสมาธิเสียสติแล้วหมดปัญญาทำให้รักโลภโกรธหลง นะครับฉะนั้น การที่เราทิ้ง เมียที่มีนิวรณ์มีทุจริต นะครับหรือว่ามีอบายมุข นะครับผิดศีลธรรมผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบกติกามารยาทในสังคมเนี่ย ก็เป็นการทิ้งปัญหาไปเพราะเราไปตามแก้ไม่ไหว ใจก็เหมือนกันนะครับมันสร้างแต่ปัญหา จะเอาความภูมิใจพอใจชอบใจถูกใจดีใจ จะเอาแต่ใจนะครับก็ต้องทิ้งใจ เพราะว่าไม่ว่าใจเราใจเขานะครับต้องทิ้งหมดเพราะว่าใจนั้นมันเป็นก้อนทุกข์นะครับเป็นตัวทุกข์ เป็นตัวให้เหตุให้เกิดทุกข์ นะครับทั้งเป็นทั้งเหตุเป็นทั้งผลที่เป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นเครียด นะครับแล้วใจมันก็จะลบเล้าก่อ ทุกข์ก่อผลก็เรียกวิบากนะครับวิบากจะลงที่ใจ ถ้าเราทิ้งใจก็ทิ้งวิบากคือความอึดอัดใจข้องคาใจคับแค้นใจไม่สบายใจลำบากใจทุกข์ใจทรมานใจ ซึ่งใจนี้เองมีอยู่กับทุกคนถ้าเราทิ้งใจได้เราก็หลุดพ้นก็นิพพาน เพราะใจเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ความสุขความชอบความชัง กิเลสกรรมวิบากก็มาลงที่ใจ เมื่อเราทิ้งกายทิ้งใจ นะครับเราก็ต้องไม่กังวลใจ ที่เรากังวลมีบ้านก็กังวลบ้านมีรถก็กังวลรถมีเงินก็กังวลเงิน ยิ่งถ้าไม่มีก็ยิ่งกังวลยิ่งมีก็ยิ่งกังวล ฉะนั้นเราก็ทิ้งไม่ต้องอาศัย นะครับเมื่อเราไม่ต้องอาศัยใจ นะครับใจเล็กใจใหญ่ใจน้อย นะครับใจดีใจร้าย ซึ่ง ตลอดชีวิตของคนเราที่ผ่านมาแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละเรื่องเนี่ย เกี่ยวข้องกับใจหมดเลย เราก็เลยต้องทิ้งใจใจมันสิ่งเสพติดถ้าไปครอบครองมันก็จะติดคุกติดตารางผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายผิดกฎระเบียบได้ ฉะนั้นเราก็เลยทิ้งใจนะครับเพราะว่าการใจเนี่ยเราไปครอบครองไม่ได้นะครับเป็นครอบครองว่าเป็นใจเราใจของเราตัวตนของเรา สิ่งที่ได้มาจากใจเป็นความสุขความทุกข์ความพอใจไม่พอใจปลื้มใจภูมิใจ ทุกอาการที่เกิดจากใจเนี่ยเป็น ทำให้เราเพลินเราพอใจเราอยากเราใคร่ในจิตในใจ เราต้องจิตต้องทิ้งใจนะครับใจที่ดีหรือไม่ดีก็ตามกุศลอกุศลก็ตามเนี่ย ต้องทิ้งหมด เพราะว่าเมื่อเราทิ้งใจ เราจะเลิกเอาแต่ความสุขความพอใจไม่ได้ มันติดกันอยู่ นะครับเหมือนเหรียญสองด้าน ก็เลยทิ้งใจนะครับเมื่อจิตทิ้งใจแล้วก็ทิ้งความกังวลทิ้งความเครียดทิ้งความทุกข์ ทิ้ง พอใจเป็นที่ตั้งแห่งอบาย ครับเป็นนรกบ้างเป็นสวรรค์บ้าง ฉันทิ้งใจไม่เอานรกไม่เอาสวรรค์ไม่เอาสุขเอาทุกข์ นะครับทิ้งใจนะครับจิตทิ้งใจทำให้เราไม่ต้อง คอยเอาอกเอาใจที่อยู่ในกายของทุกเพศทุกวัย นะครับทุกชนชั้นวรรณะ ก็เลยไม่ต้อง ทุกข์ไปกับใจนะครับไม่ต้องเหนื่อยไปกับใจไม่ต้องไปลำบากไม่ต้องทรมานไปกับใจ ฉันจิตทิ้งใจนะครับจิตทิ้งใจทั้งปัจจุบันอดีตอนาคต ก็จะได้ไม่ต้องเห็นใจไม่ต้องให้ใครเห็นใจเข้าใจรู้ใจเชื่อใจมั่นใจชอบพอใจ คือไม่ต้องเอาใจเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องเอาใจเป็นเหตุผล ไม่ต้องเอาใจเป็นจุดหมายจุดเริ่มต้น นะครับฉะนั้นก็เลยจิตทิ้งใจ เพราะใจเป็นรวมรังแห่งกิเลสกรรมวิบาก คือเป็นทั้ง ราคะโทสะโมหะเป็นทั้งความคิดคำพูดกระทำเป็นทั้ง ความสุขความทุกข์นะครับที่เกิดในโลกทั้งโลกธรรมโลกวัชชะ ที่อาบัติต้องต่างๆนะครับผิดศีลผิดธรรมต่างๆถูกศีลถูกธรรมทุกอย่างรวมรวมอยู่ที่ใจฉะนั้นก็ตัดใจไปเลยทิ้งใจไม่เอาใจนะครับเมื่อจิตทิ้งใจแล้วก็มันจะได้ขาดใจ นะครับถ้ามันไม่ขาดใจแล้วมันไม่สิ้นสุดมันไม่จบสิ้นนะครับมันไม่ตาย นะครับมันไม่หมด มันไม่เกลี้ยงฉันให้ตายไปเลยก็คือต้องทิ้งใจ เมื่อทิ้งใจก็คือเราไม่เอาไม่เอาอะไรเพราะทุกอย่าง การจะเอาอะไร